สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนที่สุดนะคะ เจอเราสองคนที่สำนักงานที่ดินแปลว่าวันนี้เรามาโอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกค้านะคะ วันนั้นจองบ้านไปบ้านยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไม่เสร็จ
วันนี้ก็ยังไม่เสร็จ แต่ว่า
<chuckles>
ได้เลิกแล้ว ได้เลิกแล้วเนอะแล้วก็
อ๋อใช่ค่ะ
วางใจอยู่แล้วเนอะ
ใช่ค่ะ ว่า
อ่า แล้วก็จองให้เอ่อโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับไปทำรีโนเวทต่อใช่ไหมพวกเรา
เสร็จแล้ววันนี้ก็เสร็จแล้วพร้อมส่งมอบแล้ว
เอาส่งมอบแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไงเราก็ทำให้เรียบร้อย วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ <chuckles>
ตื่นเต้นนะคะ อยากบอกอะไรกับคนที่เขาจะจองบ้านแต่ว่ายังลังเลอยู่บ้าง
ค่ะ สามารถติดต่อคุณเพชรได้นะคะ ค่ะ คุณเพชรบริการดีค่ะ ดูบ้านก่อนได้
อยู่บ้านก่อนได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแบบได้
ดูแบบได้ค่ะ บริการดีค่ะ
บริการดี คุณเพชรอยากบอกอะไรกับลูกค้าที่ติดตามเพจแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจสักทีคะ
หมดเวลาลังเลค่ะ
หมดเวลาลังเล รีบเลยนะคะ อยากมีบ้านให้บอก
อยากมีบ้านให้บอกเพชร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะบอกโชคดีมาก
โชคดีมากค่ะ
ใช่ไหมคะอ่า
<chuckles>
กลับไป
ขนาดมาดูตอนดึก ๆ แล้วเนี่ย ยังติดใจ
อ่า เห็นไหม
<chuckles>
ตัดสินใจวันนี้